เมื่อพนักงานร้านพิซซ่าเอะใจ เมื่อจู่ๆลูกค้าประจำก็หายไป ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบหก พนักงานของโดมิโนพิซซ่าคนหนึ่งได้สังเกตว่าลูกค้าประจำที่สั่งออเดอร์มาทางออนไลน์เกือบทุกวันจู่ๆก็หายไป เคิร์ก อเล็กซานเดอร์ ชายวัย สี่สิบแปด ปี สั่งพิซซ่าจากร้านโดมิโนพิซซ่าในเมืองเซเลมเป็นประจำก่อนที่เขาจะหายไปเป็นเวลานานกว่า สิบเอ็ด วัน ในตอนนั้นเองที่ซาร่า ฟูลเลอร์ ผู้จัดการร้านพิซซ่าคิดว่ามันแปลก และเธอก็รู้สึกว่าอาจมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ซาร่าตัดสินใจส่งคนขับรถส่งของไปที่บ้านของเคิร์กเพื่อตรวจดูอาการของเขา เมื่อคนขับรถไปถึง เขาเคาะประตูบ้านแต่ก็ไม่มีใครตอบกลับครับ มีเพียงแค่เสียงทีวีที่ดังอยู่ข้างใน นั่นทำให้เขาคิดว่าต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆ พนักงานของโดมิโนพิซซ่าจึงตัดสินใจโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง ครับ และเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง พวกเขาก็ได้ยินเสียงเคิร์กตะโกนขอความช่วยเหลืออยู่ภายในบ้าน เขานอนอยู่บนพื้นหลังจากเกิดอาการโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน ไม่มีข้อมูลว่าเขาอยู่ในสภาพนั้นมานานแค่ไหนหรอกครับ เคิร์กถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลท้องถิ่นทันที ซึ่งแพทย์ก็บอกว่าเขาอยู่ในอาการคงที่แล้ว เรื่องนี้ถ้าไม่ได้ความใส่ใจจากซาร่าฟูลเลอร์ ผู้จัดการร้านโดมิโนพิซซ่า เคิร์กอาจไม่รอดจากเหตุการณ์นี้ก็เป็นได้ครับ